อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับผม มารับชมนก คูอ่างนะครับผมซึ่งผมได้ฝากอาจารย์ชัยเลี้ยงไว้นะครับผม เป็นเวลาสามปีแล้วแหละครับผมก็เลยเป็น นกพะเนียดนะครับก็เลยนำเข้ามาเพื่อที่จะ ฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัวตนกันก็นี่นะครับ กำลังฝึกฝนฝึกซ้อมอยู่นะครับผมตัวนี้ เป็นนกคูอ่างนะครับคูอ่างยาวๆประมาณ เก้าคำเลยนะครับผม ก็ คูไม่ตลอดนะหรอกนะครับก็ มีสามคำห้าคำนะครับ มีถึงยาวๆก็คือเก้าคำไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้ เป็นนกพะเนียดนะครับอายุกง น่าจะสามปีแล้วครับผมดูสนับปีกนะครับก็มีแตกมดง่ามมีลวดมีลาย ทรงก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมฝากอาจารย์ชัยเลี้ยงไว้สามปีนะครับ <laughs> ก็จะเอาเข้ามาพัฒนามาฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับผมสำหรับหลายท่านที่ถามหาอาจารย์ชัยว่าทำไมไม่ได้ไปต่อนกด้วยกันคือ นะฮะแกก็ยุ่งๆเรื่องงานอยู่ซึ่งผมเวลาผมไปที่บ้านสวนนะครับ อ่าผมก็จะไปกับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลย แกก็เลยไม่ได้ไปด้วยแล้วก็แกก็ ติดธุระนะครับผมอ่ะนี่นะครับ ก็ดูหน้าตานะครับก็โอเคนะครับนะก็พอใช้ได้นะครับผมผมว่าดีเลยแหละ นะครับ สนับปีกก็แน่นตับนะครับ อืมสำหรับนกพะเนียดนะครับแตกมดงามด้วยเอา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  เอา เอาโอ้เกือบ เกือบไม่รอดนะครับตกใจกล้องนะครับ <laughs> เออ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ เป็นขันโยนหนึ่งกูก็เสียงเล็กนะครับผมผมชอบนกเสียงเล็กก็โซนเสียงเล็กเลยนะครับ นี่ ตัวนี้น่าจะเล่นช่วงหมดฝนนะครับหมดฝนก็จะเริ่มเล่นออกสนามจริงนะครับตอนนี้ยังฝึกฝนฝึกซ้อมอยู่ นะครับผม ผมก็ให้ อยู่กับพะเนียดนะครับนี่ ก็ยังกินนอนอยู่ในพะเนียดอยู่นะครับฝึกฝนฝึกซ้อม ตรงต้นไม้หน้าบ้านตรงนี้นะครับ นี่ ฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับ นกพะเนียดถ้าเราเอาออกป่าเลยนะฮะมันจะ ตกใจครับมันจะตกใจแล้วมันจะไม่ขันมันจะเลาะพะเนียดอย่างเดียวเลย นี่ขนาด อยู่มาได้ สามสี่วันแล้วนะครับผมก็ยัง ก็ยังก็ยังเลาะพะเนียดอยู่แต่ว่าขันแล้วนะครับอยู่ในพะเนียด ขันเรียกครูแล้วอยู่ในพะเนียดนะครับผมก็ รอแต่ว่าให้เขาชินกว่านี้นะครับ รู้สึกเขายังจะ มุดมุดพะเนียดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขันแล้วล่ะนะฮะ น่าจะอยู่ในเพนียดอีกเป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับผม จนกว่าฝนจะหมดนะครับทุกคนนี่ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคูกันหน่อยนะครับ เสียงเป็นแบบไหนนะฮะไป นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้กำลังฝึกฝนฝึกซ้อมอยู่นะครับ ก็ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันกับผมเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ต้องรอให้คุ้นหน้าคุ้นตากันก่อนนะครับสำหรับนกเพนียดนะครับ นี่เขายังเปรียวๆอยู่นะครับก็กลัวกล้องกลัวผมกลัวอะไรบ้างนะครับอีกหน่อยก็จะ คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ก็จะได้เห็นผลงานนะครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับอายุคงสามเอ้าอีกแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ